สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับผม จอดซื้อมังคุดก่อน นี่ <laughs> อันนั้นก็เดินกระเพกเพก อันนี้ก็กระเพกครับ โอ้ ฮะ ไป นี่ครับ ไบเทค เอาไปส่งอยู่ อำเภอพนมสารคามครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน เรานั่งข้างหลัง ข้างหลัง บนหลังคา ไปข้างหน้าดีกว่า โอ้ โอ้ย เอาเอายังนะพึ่งบ่
แมงวัน
คันนี้ตัวท็อปไหมนี่เสีย
ครับจบ
โอ้ยนั่งดีแท้ รถราคาเป็นล้านเนี่ย เครื่องเท่าไหร่
สองจุดแปด
สองจุดแปด ว่าไงครับท่าน ท่าน
ผู้กองผู้กอง
ผู้กองอ่ะ
ผู้พัน
ท่านวันนี้จะไปตรวจงานที่ไหนครับท่าน ฮะ ท่านจะไปตรวจงานที่ไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันบ่ แล้วแต่ลูกน้องเลย <laughs> แล้วแต่คนขับ เนี่ย ข้อดีของโตโยต้าเลยเนี่ย เข็มขัด
ครับ
โอ้ภายในดำหมดเลยครับ ตัวนี้เปิดแล้วไฟติดไหม เหมือนแคมรี่ไหมเอ้ยเหมือนกันเลย นี่
ผมไม่ชอบอย่างเดียวเนี่ย
ฮะ
ไม่ชอบมันเนี่ย
ทำไม
สีขาวไม่ชอบ
อ๋อนี่นะ
ครับอยากได้สีแดง
ตัวนี้ตัวนี้มันทำมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
เหมือนกันทุกคันเลย
ครับ
เอ๊ะแต่ผมเห็นของน้องผมมันเป็นสีแดงหรือเปล่าวะ
สีแดงมันจดสองจุดสี่ป่ะครับ
ใช่ไหม
ครับ
อืม นี่มีไฟข้างขอบประตูด้วยใช่ไหมนี่
ครับ
ร้องใหญ่เลยเว้ย ฝั่งนี้เสียไปแล้ว
สงสารมัน
นี่เขาเรียกว่ากล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับทุกคนครับ ใครรู้บ้างว่าทำไมมันส่องได้เหรอจากข้างบนอะ ฮะเสีย
โมโหนะครับ
มันส่องได้ยังไงจากข้างบน
มันมีตัวข้างบนตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย ตัวกล่องนี้หรือเปล่า
อืม
ไม่รู้ตรงไหนเหมือนกันครับ
อ๋อมันมันมันมีเสาอากาศไหม
มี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 ครับมี
มีไหม มันน่าจะติดอยู่กับเสาอากาศ
ใช่ใช่นั่น
ใช่ไหม
ครับ
อ่า เพราะไอ้กล้องนี้มันมันสามารถขยายได้ไกลมากใช่
ครับ
น่าจะอยู่ตรงเสาอากาศนั่นแหละ
เสาอากาศอยู่ตรงนี้
ครับ เสาอากาศทิ่มขึ้นไปข้างบนได้ไหม
ครับ
ใช่ใช่ น่าจะใช่ครับ
ไม่แน่มันมันมีไอ มันมีเหมือนไอ ครีบฉลามอยู่อะใช่ไหม
ฮะ อ่า
ครีบฉลามใช่ไหม
ครับ
น่าจะใช่ครีบฉลามนะครับ
คีบฉลามก็มี คีบฉลามสองหลัง สองตูด ตรงนี้กลับรถไกลเนาะ
ครับ ขี้เกียจถอยหลังอันตราย
เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับขาผมเริ่มบวมแล้วดูครับ นี่ นี่ อืม
ไม่เคยกดราคาหรอกกับลูกค้าแล้วถ้ากดราคาไม่ขายหรอก
อืมเนาะ
เห็นไหม
การการซื้อก็
ไหมของคนเห็นไหมของคนอื่นไม่มีเลย
มีขาดทุนเหมือนกันใช่ไหมเสีย อ่า
ราคาตัวเป็นแสนนี่ไม่เคยรู้หรอกครับ
อืม บางทีได้ก็ได้เนาะ
ครับ
ขาดทุนก็ขาดทุนนะครับ
ร้องไห้น้ำตาไหลก็มีครับ
อืม โดนโกงก็มีนะครับ
โอ้ยโดนโกงหลายเป็นหลายล้านครับ
ไม่ใช่แค่อาชีพแมคโครแล้วโดนโกง โดนทุกอาชีพเลยครับ สีจอมแกก็โดนครับโดนโกงจน เยอะ
โดนจนหมดเหมือนกันครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอ้โห แต่ก็ สู้ต่อไปครับนี่เรามาถึงร้านข้าวแล้ว นี่ครับเรามากินอยู่ครัวคุณย่า เกี๊ยวหมูตุ๋น ฝั่งนี้ไปจันครับ ว้าย สั่งยัง
ครับ
สั่งยังครับ
เอาเหลาเนื้อหนึ่ง
หืม
เออเหลาหมู ไม่จบเส้น
หมู มีข้าวเหรอ
มีก็เหลาอย่างเดียว
กินอะไรนะ
มีก็เหลาอย่างเดียว
ไม่มีเส้นเหรอ
เส้นก็มีครับ
เดี๋ยวผมซูมให้ดูโคโยตี้ โคโยตี้เสียจอมครับ เขามีอ่าโคโยตี้มาโบกซื้อผลไม้เลยนะ นู่น เดี๋ยวให้ดู ซูมให้ดูครับ นี่ โคโยตี้มาจากเมืองลาวครับ ของแท้ครับ อะไรนะ ว้า เฮ้ยตรงนั้นคนจอดคนจอด จอดขายเยอะมากเลยนะครับ แน่นอนแน่นอนครับ จะมีอยู่สองเจ้าครับเจ้านี้เจ้าแรกก็ดักซื้อข้างหน้านี่ครับ ตรงนี้ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยได้ครับ อาชีพนี้ก็มีขาดทุนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าได้ทุกวันนะครับ บางวันก็ขาดทุนครับบางวันก็ได้ครับ โอ้โคโยตี้ไม่ทำงานเลยไหมโคโยตี้นี่ ฮะ โคโยตี้ไม่ทำงานเลย เอาเต้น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  อ่ะโดบก่อนโดบก่อน นี่ เฮ้ยโดบอะไรวะ เอ็มร้อยฟ้ารวมหรือเปล่า โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปกิน ก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าครับหิวข้าวแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนครับผม เฮ้ยเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้วแล้วซูมซูมซูม พุ่น พุ่น พุ่นน่ะ